สวัสดีทักทายเพื่อนๆทาง YouTube นะครับกับผมเช่นเดิมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืน Monday Night ในวันนี้นะครับผมก็คัดมา 5 คู่จัดกันแบบเน้นๆเช่นเดิมนะครับสำหรับทั้ง 5 คู่นี้นะครับก็จะมีคู่ที่น่าสนใจนะลาลีก้าสเปนก็จะเป็นเอลเช่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกตาเฟ่ฟุตบอลออสเวนคานสวีเดนนะครับก็จะมีอยู่1คู่ก็จะเป็นนอร์โคปิ้งวันนี้จะเจอกับเยอร์การ์เด้นแล้วก็เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับมิดทิลแลนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอเดนเซ่2คู่จากกัลโช่เซเรียอาในค่ำคืนนี้ครับก็จะมีมอนซ่าจะเจอกับโบโลญญ่าแล้วก็เฮลัสเวโรนาจะเจอกับมาปาโรม่านะครับ ซึ่งทั้ง 5 คู่นี้เนี่ยผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะรับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยครับ สรุปผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเริ่มจากตัวที่ผมได้กดบินส่งให้เพื่อนๆสมาชิกทางไลน์นะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับบินบอลเต็งนะครับเมื่อวานผมได้เน้นไปที่คู่ของยูเนียนเบอร์ลินกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักนะครับ คู่นี้เนี่ยผมเลือกต่อยูเนียนเบอร์ลินไปที่ราคาครึ่งลูกนะครับถ้าใครดูแค่ผลที่จบเกมนะครับก็เป็นยูเนียนเบอร์ลินเอาชนะกลัดบักไปที่สกอร์2-1คู่นี้ก็กินเต็มนะแต่ถ้าใครนั่งดูเกมนี้ด้วยก็เรียกได้ว่าใจหายกันแบบตุ้มๆต่อมๆนะครับเนื่องจากคู่นี้ลุ้นกันหนักหน่อยซึ่งประตูชัยเนี่ยยูเนียนเบอร์ลินมาได้ในช่วงเวลานาทีบาปเลยนะเป็นช่วงเวลาที่90บวกล้นๆละนะครับแต่ถึงนั้นครับบินบอลเต็งตัวนี้ก็กินเต็มนะฮะก็ยินดีกับสมาชิกเพื่อนๆที่ตามบินนี้กันด้วยนะครับ ส่วนสเต็ปนะครับเมื่อวานผมมีอยู่3ชุดนะสเต็ปชุดแรกก็เป็นสเต็ป2นะครับผมต่อแมนยูกับเรอัลมาดริดนะครับแมนยูเนี่ยกินมาครึ่งนึงแต่ว่าเรอัลมาดริดนะครับก็จบเกมเสมอกัน 1-1 เนี่ยก็เป็นที่น่าเสียดายครับมาดริดไม่สามารถปิดจ็อบได้นะครับ ส่วนสเต็ป3อีก2ชุดนะครับก็เรียกได้ว่าสเต็ป3เนี่ยตายชุดละตัวนะครับชุดแรกเนี่ยตายที่คู่ของเอซีมิลานนะครับโรเซนบอกกับเรอัลเบติสเนี่ยเข้ามานะส่วนชุดที่2ครับก็ตายคู่ของคาม่านะครับโมนาโกกับสปอร์ติ้งบาก้าเนี่ยก็เข้ามาเหมือนกันนะครับก็น่าเสียดายนะสำหรับวันนี้ครับทั้งบอลเต็งและบอลสเต็ปเดี๋ยวเราไปจัดกันต่อนะครับส่วนผลฟุตบอลหน้าช่องทั้ง7คู่เมื่อวานที่ผมได้วิเคราะห์ไว้นะครับ คู่แรกครับแมนยูกับเวสต์แฮมนะครับคู่นี้เนี่ยผมเลือกต่อไปที่แมนยูที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับจบเกมครับเป็นแมนยูเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ด้วยสกอร์1-0คู่นี้กินมาครึ่งหนึ่งคู่ที่2ครับโมนาโกเอาชนะอองเช่ไปได้ด้วยสกอร์2-0คู่นี้เนี่ยครึ่งแรกยัง 0-0 อยู่เลยนะเป็นโมนาโกครับมายิงรัว2เม็ดในช่วง ครึ่งหลังทำให้บินนี้กินเต็มนะครับคู่ที่3ครับอาร์เซนอลนะครับเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ด้วยสกอร์5-0คู่นี้ในครึ่งแรกสกอร์ยังอยู่ที่ 1-0 อยู่เลยนะครับซึ่งพอจบครึ่งหลังเนี่ยอาร์เซนอลรัว4เม็ดเลยนะครับคู่นี้ผมเลือกลองฟอเรสต์ไปที่ราคา2ลูกคู่นี้เสียเต็มนะครับคู่ที่3ครับยูเนียนเบอร์ลินนะฮะเอาชนะกันบักไปด้วยสกอร์ 2-1 คู่นี้เป็นคู่ VVIP ผมด้วยและคู่นี้กินเต็มนะครับ คู่ที่ 5 ครับมาดริดเสมอกับคิโรนาไปด้วยสกอร์1-1เรียกได้ว่าวันนี้มาดริดผิดฟอร์มนะคู่นี้วิเคราะห์พลาดไปนะครับคู่เดียวครับโตริโนเอาชนะเอซีมิลานไปด้วยสกอร์2-1คู่นี้เสียเต็มนะครับและคู่ที่7เรอัลโซเซดัดแพ้ให้กับเรอัลเบติสไปด้วยสกอร์2-0คู่นี้ผมเลือกลองเบติสไปที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้กินเต็มนะครับภาพรวมหน้าช่องทั้งหมด7คู่นะครับเสียเต็มไป3คู่กินครึ่งมา1คู่แล้วก็กินเต็มมา3คู่ถ้าเทียบหน้าช่องทั้ง7คู่ถือว่ายังอยู่ในแดนบวกนิดหน่อยนะครับ ฟุตบอล5คู่ในวันจันทร์ที่ 31 ตุลาคม พศ 2565 นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นวันส่งท้ายสิ้นเดือนตุลาคมแล้วนะครับวันนี้ครับคู่แรกเราไปเริ่มกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอานะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเฮลัสเวโรนาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ AS โรม่านะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโอมาร์คอันโตโนเบนตาโกดีจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเวโรนาตอนนี้รั้งรองบ๊วยของตารางนะครับอยู่อันดับที่ 19 แข่งไปแล้ว 11 นัดนะครับมีอยู่ 5 คะแนนส่วนฝั่งโรม่านะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 แข่งไปแล้ว 11 นัดมีอยู่ 22 คะแนนครับ สถิติ Head to Head ครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ Head to Head คู่นี้เนี่ย ก็ค่อนข้างจะสูสีนะนับแค่เพียง 5 นัดหลังสุดเป็นเวโรนาครับชนะไป 2 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งแล้วก็เป็นโรม่าเอาชนะไปได้ 2 ครั้งนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเวโรนาภายใต้การคุมทีมของซันวาโตเล่บ็อกเคตินะครับวันนี้เนี่ยเวโรนาตัวบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับถ้านับตัวหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเดียโก้คอปโปราดาโกลาโควิดแล้วก็อาร์ดินฮุสซิกนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าเวโรนาจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นลอเรนโซมอนติโป แนวรับ 3 คนนะครับวันนี้คาดว่าจะเป็นอีซิกฮินโครายกุนเทอร์แล้วก็เฟเดริโกเชคเครินีนะครับตรงกลาง 4 คนนี้ฝั่งขวาคาดว่าจะใช้มาโกฟาราโอนี่ฝั่งซ้ายก็จะเป็นฟาบิโอเดปาลีนะครับคู่ตรงกลางครับคาดว่าจะใช้กัปตันตัวเก่าอย่างมิเกลเวโรโซจะลงเล่นคู่กับเอเดียงตาเมเซ่นะครับตัวปั้นเกม 2 ตัวก็จะใช้ซิโมเน่แวร์ดี้จะสร้างสรรค์เกมร่วมกับยาย่ากันลอนนะครับหน้าเป้าก็จะวางโตมาอองรีส่วนหน้าชาวฝรั่งเศสจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับ ส่วนฝั่งโรม่าภายใต้การคุมทีมของโชเซ่มูรินโญ่นะครับโรม่าจะมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 3 รายก็จะประกอบไปด้วยเมเมเซกิเซริกเปาโลดิบาล่าและก็จอร์จี้ไวนาดุมนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่ามูรินโญ่จะมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูก็จะเป็นลุยปาติซิโอแนวรับ 3 คนครับก็จะมีจาลูก้ามันชินี่คริสมอลลิงแล้วก็ไอบาเนสนะครับ ตรงกลาง 4 คนเนี่ยริมเส้นฝั่งขวาก็จะใช้เพอร์คาดรอปฝั่งซ้ายก็จะเป็นเลโอนาร์โดสปินาโซล่านะครับคู่ตรงกลางครับวันนี้คาดว่าจะใช้ไบอันคริสเตนเดจะเล่นตรงกลางคู่กับมาดี้กามาร่านะครับตัวปั้นเกม 2 ตัวครับก็จะใช้นิโคโลซานิโอโรจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับกัปตันคนเก่งอย่างลอเรนโซเปเยกินีนะครับหน้าเป้าก็จะวางศูนย์หน้าชาวอังกฤษอย่างแทมมี่อับราฮัมจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ซึ่ง rate ราคาคู่นี้นะครับก็ค่อนข้างจะสวิงนะครับบางสำนักเนี่ยราคาเปิดไปที่โรม่าต่อที่ครึ่งครบลูก แล้วก็บางสำนักเนี่ยราคาไหลไปที่โรม่าเหลือต่อแค่ครึ่งลูกเองนะครับ ก็สำหรับคู่นี้ต้องเช็คราคาก่อนเตะอีกครั้งนึงว่าราคาจะไปหยุดที่ตรงไหนนะครับ และคู่นี้นะฮะจะเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้คู่นี้ผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงกันที่ไลน์นะครับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code สแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้นะครับ นอกจากตัวทีเด็ด VVIP ที่หน้าช่องเนี่ยผมก็จะมีตัวทีเด็ด VVIP ที่เน้นทำเงินด้วยนะถ้าใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็รอรับทีเด็ดตัวทำเงินได้เลยนะครับ เรามากันที่คู่ที่2นะครับไปกันที่ศึกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างมิดทิลแลนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอเดนเซ่นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม SAS Arena นะครับจะเตะกันในเวลา 01:00 นตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับมิดทิลแลนด์ครับตอนนี้อยู่อันดับที่6แข่งไปแล้ว14นัดมีอยู่21คะแนนส่วนฝั่งโอเดนเซ่ครับอยู่อันดับที่7แข่งไปแล้ว14นัดมีอยู่19คะแนนนะครับอันดับนะครับโอเดนเซ่เนี่ยตามหลังมิดทิลแลนด์อยู่ที่1อันดับแต่ว่าคะแนนครับตามหลังอยู่ที่2คะแนนนะครับ Head to Head ครับผลงานที่เคยเจอกัน5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ Head to Head ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นฝั่งมิดทิลแลนด์เก็บชัยชนะไปได้2นัดเสมอกัน2นัดแล้วก็เป็นโอเดนเซ่ครับเก็บชัยชนะไปได้1นัดนะครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับมิดทิลแลนด์เก็บชัยชนะมาได้2นัดเสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่มิดทิลแลนด์ครับแพ้ให้กับลาซิโอไปด้วยสกอร์2-1ผลประกอบการของมิดทิลแลนด์ในรอบ5เกมที่ผ่านมามิดทิลแลนด์พาตีบวกไปที่3เกมยกไป2เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะในช่วง5เกมหลังสุดนะครับมิดทิลแลนด์เนี่ยมีสกอร์สูงเกิดขึ้นที่4เกมเลยนะก็เรียกได้ว่า มิดทิลแลนด์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่มักจะมีสกอร์สูงที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนฝั่งโอเดนเซ่ทีมเยือนนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะมา2แล้วก็แพ้ไป3เกมในรอบ5เกมที่ผ่านมาโอเดนเซ่ไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับ เกมล่าสุดเป็นเกมที่โอเดนเซ่ครับเปิดบ้านเอาชนะลิงบี้ไปได้ด้วยสกอร์3-1ผลประกอบการของโอเดนเซ่ในรอบ4เกมที่ผ่านมานะครับโอเดนเซ่พาทำเงินทั้ง4เกมเลยนะก็ถือว่าโอเดนเซ่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่ถ้าใครได้ตามนะฮะก็เป็นทีมที่ทำเงินเลยก็ว่าได้นะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านมิดเทลแลนด์ต่ออยู่ที่ราคา1ลูกนะครับราคาก็ค่อนข้างจะแรงเอาเรื่องอยู่นะเป็นที่แน่นอนครับชื่อชั้นของมิดเทลแลนด์ได้ดูเหนือกว่าโอเดนเซ่อย่างชัดเจนนะแต่ว่าผลงานเนี่ยไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เลยนะครับซึ่งความพร้อมของทั้ง2ทีมในวันนี้นะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านมิดเทลแลนด์นะครับมิดเทลแลนด์วันนี้ภายใต้การคุมทีมของอัลเบิร์ตคาปาลัสนะครับวันนี้มิดเทลแลนด์จะมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่1รายก็จะเป็นจูเนียร์บูมาโดนะครับ ซึ่งวันนี้ครับคาดว่ามิดทิลแลนด์จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีจูนินโญ่จะคุมบัญชาการในเกมรับ ส่วนตรงกลางครับก็จะใช้เอมาริโนมาติเนสเนี่ยจะคุมจังหวะในแดนกลางครับ3แนวรุกวันนี้ก็จะมีอีซักเซนเกป้าแล้วก็เดเยอร์จะเล่นเป็น3แนวรุกในวันนี้นะครับส่วนฝั่งโอเดนเซ่ทีมเยือนครับภายใต้การคุมทีมของแอนเดสเอ็มนะครับโอเดนเซ่ก็จะมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่2รายนะก็จะประกอบไปด้วยแม็กเฟงเกอร์กับบัชคิมคาร์ดี้นะครับ1รายที่ติดทดแบนก็จะเป็นอาร์มินเกโกวิชนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าโอเดนเซ่จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีอีวาเซวิชจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลางครับก็จะใช้มาเน่จะลงเล่นคู่กับโอโกซุนนะครับ3ลุกวันนี้คาดว่าจะใช้มินเตเฟกเจอร์เจนเซ่นแล้วก็ชอนจ้านะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางอิเซมเจเบอรี่จะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าทั้ง2ทีมวันนี้จัดผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มลงเล่นกันทั้งคู่เลยนะนักเตะที่น่าจับตามองของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านก็จะเป็นแอนเดอร์เดเยอร์นะครับก็รู้กันนี้เดเยอร์ลงเล่นไปแล้ว13นัดแอสซิสต์เป็น1แล้วก็กดไปได้7ประตูนะส่วนฝั่งโอเดนเซ่ก็จะเป็นบัชคิมแครี่นะครับที่ฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว12นัดแอสซิสต์ไป3แล้วก็ยิงได้ถึง5ประตูนะ ในรายของเคดี้เนี่ยวันนี้ก็คาดว่าน่าจะยังไม่มีชื่อนะครับเนื่องจากยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับแต่ในรายของเดเยอร์วันนี้มีชื่อลงเล่นเป็นจริงอย่างแน่นอนนะครับซึ่งคุณนี่ครับถ้าเทียบด้วยผลงานกันแล้วเนี่ยทั้ง2ทีมมีฟอร์มการเล่นที่ไม่ต่างกันมากนักนะครับแต่ต้องยอมรับอยู่อย่างนึงว่าเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์เนี่ยดูเหนือกว่าพอสมควรนะครับเนื่องจากทั้งในเรื่องของชื่อชั้นและก็ขนาดทีมแต่ดูการนี้ครับโอเดนเซ่มาดีเป็นอย่างมากนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าในรอบ5เกมที่ผ่านมาเนี่ยโอเดนเซ่ไม่เคยแพ้ใครนะเกมที่แพ้ล่าสุดของโอเดนเซ่ต้องย้อนไปไกลถึงเดือนกันยาเมื่อต้นเดือนเลยนะครับก็เป็นเกมที่แพ้ให้กับวีบอกไป 2-1 หลังจากนั้น 8 เกมนะครับโอเดนเซ่ยังไม่เคยแพ้ใครเลยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีเกมรับที่ค่อนข้างจะเหนียวแน่นพอสมควรเลยนะครับซึ่งถ้าเราดูสถิติดีๆนะครับผลงานที่ผ่านมาของมิดทิลแลนด์ถ้านับย้อนกลับไป 10 เกมที่เจอกับทุกๆทีมเลยนะมิดทิลแลนด์ครับเอาชนะคู่แข่งได้เกิน 1 เม็ดเนี่ยจะมีเพียงแค่ 2 เกมเพียงเท่านั้นซึ่งเกมหลังสุดก็จะเป็นเกมที่เจอกับ FK 2000 เนี่ยเป็นบอลถ้วยของเดนมาร์กนะครับก็เป็นมิดทิลแลนด์เอาชนะคู่แข่งไปได้ถึง 6-0 นะและอีกหนึ่งเกมครับก็เป็นเกมที่เอาชนะลาซิโอเป็นเกมยูโรปาลีกเมื่อกลางเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับนอกนั้นเนี่ยเป็นมิดทิลแลนด์ครับ มีชนะบ้างแล้วก็มีเสมอบ้างแล้วก็ ทุกๆเกมนะครับมิดทิลแลนด์นะฮะไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้เกิน 1 เม็ดเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเกมนี้จาก rate ที่เปิดมาวันนี้มิดทิลแลนด์ต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูกส่วนตัวผมมองว่าถ้ามิดทิลแลนด์จะชนะนะครับเต็มที่นะผมมองว่ามิดทิลแลนด์วันนี้จะกินไป 1 เม็ดนะครับเนื่องด้วยมิดทิลแลนด์เองครับช่วงหลังเตะทียิบเลยนะครับทั้งบอลถ้วยแล้วก็บอลลีกด้วยนะครับต่างจากโอเดนเซ่ที่ชั่วโมงนี้เรียกได้ว่าฟิตเต็มถัง full team เลยก็ว่าได้นะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าวันนี้โอเดนเซ่จะมายันเสมอได้และสกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่าคู่นี้นะครับขี้เหร่สุดของโอเดนเซ่อาจจะแพ้เพียงแค่ 1 เม็ดแต่ผมเชื่อวันนี้โอเดนเซ่จะมายันเสมอได้โดยที่สกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่าคู่นี้จะจบกันที่สกอร์1-1ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับ ไปกันที่ศึกสวีเดนออสเวนคานนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างนอร์โคปิ้งจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเยอร์การ์เด้นนะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอดอสปาร์เคนนะครับ จะเตะกันในเวลา 01:10 น.นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับนอร์โคปิ้งตอนนี้อยู่อันดับที่ 11 แข่งไปแล้ว 28 นัดมีอยู่ 33 คะแนน ส่วนฝั่งเยอร์การ์เด้นนะครับอยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 28 นัดมีอยู่ 54 คะแนนนะครับ สถิติ Head to Head ครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับนอร์โคปิ้งเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอกัน 1 นัด แล้วก็เป็นเยอร์การ์เด้นเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับนอร์โคปิ้งเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่นอร์โคปิ้งครับบุกไปเสมอกับวานาโมมาได้ด้วยสกอร์1-1 ผลประกอบการของนอร์โคปิ้งในรอบ 5 เกมที่ผ่านมานอร์โคปิ้งพาตีบวกไปที่ 3 เกมยกไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับส่วนฝั่งเยอร์การ์เด้นนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเรียกได้ว่าเยอร์การ์เด้นนี่ฟอร์มดีจะจัดเลยนะ 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะมา 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่เยอร์การ์เด้นครับบุกไปเอาชนะโมมาได้ด้วยสกอร์3-2 ซึ่งเป็นเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผลประกอบการของเยอร์การ์เด้นในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาเยอร์การ์เด้นพาตีบวกไปที่ 4 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% ซึ่งเยอร์การ์เด้นนะครับในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาก็มีสกอร์สูงเกิดขึ้นทั้ง 5 เกมเลยนะครับก็น่าสนใจสำหรับเยอร์การ์เด้นใน rate อัตราสูงต่ำนะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างเยอร์การ์เด้นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับซึ่งราคาณปัจจุบันนะครับราคาครึ่งลูกราคาน้ำไปฝั่งนอร์โคปิ้งนะซึ่งครึ่งลูกลบข่าวเนี่ยถ้าไปลองฝั่งนอร์โคปิ้งราคาน้ำจะได้ที่ 1.88 แต่ว่าถ้าเราไปต่อเยอร์การ์เด้นราคาน้ำจะได้ที่ 2.05 นะครับแต่ว่าสำหรับราคาปปก็น่าสนใจนะราคาที่2นะครับถ้าเราไปต่อเยอร์การ์เด้นราคานี้ราคาน้ำจะได้ที่ 1.80 แต่ว่าถ้าเราไปลองนอร์โคปิ้งราคาน้ำจะได้ที่ 2.14 ก็ลองดูครับว่าราคาจะไหลไปมากกว่านี้อีกไหมสำหรับทั้ง 2 ทีมนี้นะครับซึ่งถ้ามองดูแฮนดิแคปย้อนหลังของทั้ง 2 ทีมนะครับนอร์โคปิ้งนะครับถ้าโดนต่อที่ราคาครึ่งลูกเนี่ยนอร์โคปิ้งพากินหรือว่าพาทำเงินอยู่ที่ 2 เกมนะครับแล้วก็พาลบไป 3 เกม ส่วนเยอร์การ์เด้นนะครับถ้าเป็นราคาต่อครึ่งลูกนะครับก็เยอร์การ์เด้นพากินไปที่ 2 เกมแล้วก็พาลบไป 3 เกมเท่ากันเลยนะครับซึ่งวันนี้ครับความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนอร์โคปิ้งนะฮะคาดว่าวันนี้นอร์โคปิ้งจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีไอตันอิลิกสันจะคุมบัญชาการในเกมรับนะครับตรงกลางก็จะใช้อารีสกูลาสันนะครับจงคุมจังหวะในแดนกลางส่วน3นรุกวันนี้คาดว่าจะใช้ดานิเอลเอสโจทานเลวีแล้วก็ลาเรนชาบานีนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเยอร์การ์เด้นนะครับวันนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 เช่นเดียวกันนะครับแนวรับนะครับก็จะมีมาคัสดานิเอลสันจะคุมในแดนรับนะครับตรงกลางเนี่ยก็จะมีลามุสชูเลอร์จะคุมจังหวะในแดนกลางส่วน3รุกวันนี้คาดว่าจะใช้กุสตาฟวิกเนมคานฮอมเบิร์กแล้วก็โจเอลอาโซโลจะเล่น3แนวรุกในวันนี้นะครับซึ่งคู่นี้นะครับถ้าเทียบกันในเรื่องของผลงานที่ผ่านมาครับ แน่นอนครับฝั่งเยอร์กาเดนวันนี้น่าสนใจเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าเยอร์กาเดนครับจะมีโปรแกรมที่ถี่ยิบเลยนะครับแต่ว่าด้วยศักยภาพของทีมรวมไปถึงความเขี้ยวของเยอร์กาเดนในฤดูกาลนี้ จะเห็นได้ชัดเลยว่าเยอร์กาเดนเนี่ยมีผลงานแล้วก็มีความสม่ำเสมอเป็นอย่างมากเลย ส่วนทางจากฝั่งนอร์โคปิ้งนะครับที่เจ้าบ้านเนี่ยช่วงหลังก็ฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอรวมไปถึงเกมในบ้านก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนักหลังจากที่เล่นในบ้านฤดูกาลนี้ไปแล้ว 5 เกมหลังสุดนี้นะชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับซึ่งถ้าไปเจาะลึกสถิติดีๆนะครับนอร์โคปิ้งนะครับลงเล่นไปแล้วฤดูกาลนี้ทั้งหมด 28 นัดเนี่ยยิงได้ 38 แต่ว่าเกมรับครับนอร์โคปิ้งมีปัญหาอย่างได้ชัดเจนเลย ลงเล่นไปแล้ว 28 นัดเนี่ยเสียไปถึง 38 ประตูนะครับส่วนทางกับฝั่งเยอร์กาเดนที่ฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว 28 นัดเสียไปเพียงแค่ 24 ประตู แต่ว่าเกมรุกของเยอร์กาเดนครับโหดสัตว์รัสเซียเลยนะจาก 28 นัดเนี่ยยิงได้ถึง 54 ประตูเลยนะครับช่วงเกมนี้เรทเปิดมาเป็นเยอร์กาเดนต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูก ผมมองว่าวันนี้ทีมเยือนยังมีดีพอนะ จะบุกมาเก็บ 3 แต้มในวันนี้ได้นะครับ และสกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่าเยอร์กาเดนจะบุกมาเอาชนะนอร์โคปิ้งไปได้ด้วยสกอร์2-1 ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับ ไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาก็จะเป็นคู่ระหว่างมอนซ่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโลญญ่านะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามไบอันเตโอสเตเดียมจะเตะกันในเวลา 2:45 นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับมอนซ่าตอนนี้อยู่อันดับที่ 15 แข่งไปแล้ว 11 นัดมีอยู่ 10 คะแนน ส่วนฝั่งโบโลญญ่าตอนนี้รั้งอันดับที่ 13 แข่งไปแล้ว 11 นัดมีอยู่ 10 คะแนนเท่ากันเลยนะครับแต่ว่าเป็นฝั่งโบโลญญ่ามีลูกได้เสียดีกว่าเพียงเท่านั้นเองนะครับ Head to Head ครับทั้ง 2 ทีมนี้ไม่เคยเจอกันเลยนะเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแรกที่ทั้ง 2 ทีมนี้จะได้ฟาดแข่งกันนะครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการของทั้ง 2 ทีมนะเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านมอนซ่า 5 นัดหลังสุดชนะมา 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่มอนซ่าครับแพ้ให้กับเอซีมิลานไปด้วยสกอร์4-1 ผลประกอบการของมอนซ่าในรอบ 5 เกมที่ผ่านมามอนซ่าพาตีบวกไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับ ส่วนฝั่งโบโลญญ่าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่โบโลญญ่าครับเปิดบ้านเอาชนะเลเช่ไปได้ด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของโบโลญญ่าในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาโบโลญญ่าพาตีบวกไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับซึ่งเน็ตราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านมอนซ่าต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับ ราคาณปัจจุบันตอนนี้นะก็ยังคงเป็นมอนซ่าต่ออยู่ที่ราคาปอนะครับแต่ว่าถ้าเราไปต่อฝั่งมอนซ่านี่ราคาน้ำจะได้ที่ 1.87 ถ้าเราไปลองฝั่งโบโลญญ่าราคาน้ำจะมาอยู่ที่ 2.07 นะครับคู่นี้ก็ราคาน้ำมันไหลมันไปทางมอนซ่าเจ้าบ้านนะถ้าเรามาส่องราคาไหลของคู่นี้นะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าราคาคู่นี้ค่อนข้างจะแข็งโป๊กเลยนะครับก็จะเป็นราคาน้ำนี่แหละฮะที่ไหลลงนะครับจากราคาน้ำช่วงแรกๆเนี่ยจะเป็นมอนซ่าจะได้อยู่ที่ 0.95 หรือว่า 1.95 นะครับแต่หลายๆสำนักเนี่ยราคาน้ำไหลไปทางเดียวกันหมดเลยนะไหลมาทางมอนซ่าจะได้อยู่ที่ 0.8 นะครับซึ่งความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านมอนซ่าวันนี้ครับก็ค่อนข้างจะ full team นะมอนซ่าภายใต้การคุมทีมของลาเฟเร่ปาลาดิโนนะครับวันนี้มอนซ่าก็จะมาในระบบ 3-4-2-1 แนวรับก็จะมีมารอนจะคุมในแนวรับนะครับคู่ตรงกลางครับวันนี้คาดว่าจะใช้สเตฟานโนเซนซี่จะลงเล่นคู่กับนิโคโลโลเวล่านะครับตัวปั้นเกม 2 ตัวคาดว่าจะเป็นมาเตโอเปซิน่าจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับชาลูก้าคาปารีนะครับหน้าเป้าก็จะวางศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างอันเดรเปตัญญาจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งโบโลญญาทีมเยือนครับภายใต้การคุมทีมของเตียโกมอตต้านะครับวันนี้โบโลญญาจะมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่1รายก็จะเป็นเดนโซคาซิอุสนะครับ โดยที่วันนี้ครับคาดว่ามอตต้าจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีอาดามาซูโอโรจะคุมในแนวรับนะครับคู่ตรงกลางวันนี้คาดว่าจะเป็นเลวิสเฟอร์กูสันจะเล่นตรงกลางคู่กับกายเมเดลนะครับ3แนวรุกครับวันนี้คาดว่าจะใช้อเบลเอบิเชอร์นิโคลัสโดมิงเกสแล้วก็มูซาบาโลนะครับหน้าเป้าก็จะวางโจชัวเซิร์กซีจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับซึ่งนักเตะที่น่าจับตามองของทั้ง2ทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านก็จะเป็นเซนซี่นะเป็นมิดฟิลด์นะครับที่ฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว11 นัด ยิงได้ถึง2ประตูนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนก็จะเป็นมาโกอาร์นอตวิชศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมนะที่วันนี้เนี่ยต้องรอดูว่าอาร์นอตวิชจะมีชื่อลงเล่นเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับ โดยที่อาร์นอตวิชลงเล่นไปแล้ว10 เกมเนี่ยยิงไปได้7ประตูนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับจากภาพรวมต่างๆผมมองว่า ทั้ง2ทีมนี้ค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากเลยนะครับมอนซ่า5เกมหลังสุดถ้ามาเจาะลึกดีๆนะครับเกมที่ชนะเนี่ยไม่ใช่ว่าเกมที่จะเจอกับทีมเล็กแล้วก็ชนะได้นะซึ่งเกมที่สร้างเซอร์ไพรส์ก็จะมีเกมที่มอนซ่าเอาชนะยูเว่ไปได้ 1-0 นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเกมที่เกมบุกไปเอาชนะซามเรียได้ 3-0 เอาชนะสเปเซียไป 2-0 นะครับรวมไปถึงการที่เอาชนะอูดิเซ่ไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 เนี่ยทุกๆเกมเหล่านี้นะครับเป็นเกมที่มอนซ่านี่สร้างเซอร์ไพรส์ทั้งหมดเลยนะครับส่วนฝั่งโบโลญญาภาพรวมที่ผ่านมาครับเรื่องฟอร์มการเล่นเนี่ยโบโลญญาเพิ่งมากระเตื้อง2นัดหลังนะหลังจากที่2นัดหลังเนี่ยโบโลญญาเก็บชัยชนะมาได้ทั้ง2นัดเลยแต่ว่าเป็นเกมที่โบโลญญาเอาชนะทีมที่อยู่อันดับที่ต่ำกว่าฝั่งโบโลญญานะครับซึ่งเป็นเกมที่เอาชนะกายาลีกับเลเช่ไปได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับมอนซ่ายามที่ได้เล่นในบ้านผลงานของมอนซ่าก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะจากการเล่นในบ้าน5เกมหลังสุดมอนซ่าชนะไปได้2เกมนะครับแล้วก็แพ้ไป3เกมเรียกได้ว่าเก็บ6แต้มในบ้านได้นะครับส่วนทางกับฝั่งโบโลญญาฤดูกาลนี้นะครับจุดอ่อนของโบโลญญาจะอยู่ที่เกมเยือนเลยซึ่งเกมเยือนของโบโลญญาในรอบ5เกมที่ผ่านมาครับไม่สามารถเอาชนะใครได้นะดีที่สุดก็เป็นการแค่เสมอกับสเปเซียไปที่ 2-2 นะครับนอกนั้นแพ้เกมเยือนทั้งหมดเลยนะครับสถิติแฮนดิแคปย้อนหลังนะครับถ้ามอนซ่าไปต่อทีมต่างๆเนี่ยหรือว่าราคาปปเนี่ยมอนซ่าพาทำเงินจากราคานี้ไปได้ที่4เกมเลยนะถือว่าเป็นผลงานที่ดูดีจริงๆนะครับส่วนฝั่งโบโลญญาก็ทรงๆนะครับจากราคาที่ลองโบโลญญาราคาปปนะครับโบโลญญาพาทำเงินอยู่ที่3เกมแล้วก็พาลบไป2เกมซึ่งคู่นี้นะจากภาพรวมต่างๆนะครับเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับรวมไปถึงคุณภาพเตะเนี่ยผมมองว่าไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แต่เกมนะครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างมอนซ่าเชื่อว่ามอนซ่าวันนี้ครับน่าจะเบียดเอาชนะทีมเยือนไปได้นะครับโดยที่สกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่ามอนซ่าจะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับ ปิดท้ายกันที่ศึกลาลีกาสเปนคู่ดึกสุดเลยนะ ก็จะเป็นคู่ระหว่างเอลเช่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกตาเฟ่นะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามมาติเนสบาเลโลจะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับเอลเช่ตอนนี้อยู่อันดับที่ 20 หลังบ๊วยของตาราง แข่งไปแล้ว 11 นัดเนี่ยมีอยู่ 4 คะแนน ส่วนฝั่งเกตาเฟ่อยู่อันดับที่ 17 แข่งไปแล้ว 11 นัดมีอยู่ 10 คะแนนนะครับ ซึ่งเกตาเฟ่นะครับอันดับบนตารางคะแนนเนี่ยห่างจากเอลเช่อยู่เพียงแค่ 3 อันดับนะ แต่ว่าคะแนนครับมีมากกว่าเอลเช่อยู่ที่ 6 คะแนนด้วยกันนะครับ Head to Head ครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ Head to Head ครับกลับกลายเป็นเอลเช่นะทำผลงานได้ดีกว่านะครับจากรอบ 5 เกมที่ผ่านมาเนี่ยเอลเช่ชนะไป 3 เกมเสมอไป 1 แล้วก็เป็นฝั่งเกตาเฟ่เอาชนะไปได้ 1 เกมนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเอลเช่ครับในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่เอลเช่เสมอกับเอสปายอลไปด้วยสกอร์2-2 ผลประกอบการของเอลเช่ในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาเอลเช่พาตีบวกไปที่ 2 เกม ยกไป 1 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับส่วนฝั่งเกตาเฟ่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเกตาเฟ่ก็ในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่เกตาเฟ่เสมอกับเซลตาบิโก้ไปด้วยสกอร์1-1 ผลประกอบการของเกตาเฟ่ในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาเกตาเฟ่พาตีบวกไปที่ 3 เกม ยกไป 1 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับ ซึ่ง rate ราคาคู่นี้เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับ ราคาณปัจจุบันตอนนี้นะยังคงเป็นราคาเสมอนะครับราคาฝั่งเอลเช่ถ้าเราไปวางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.92 แต่ว่าถ้าเราไปวางฝั่งเกตาเฟ่ราคาทีมเยือน ราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.02 นะครับ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างจะแข็งเอาเรื่องเลยนะครับจะมีเพียงแค่ราคาน้ำนะที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับก็ภาพรวมคู่นี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับแล้วความพร้อมของทั้ง2ทีมในวันนี้เจ้าบ้านเอลเช่ภายใต้การคุมทีมของคอเก้อาเมลอนนะครับวันนี้เจ้าบ้านก็ค่อนข้างจะ full team นะไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนนะครับเอลเช่วันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 แนวรับก็จะมีโลโก้จะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง3คนครับก็จะมีกูตีมาเชเลเรลแล้วก็โคลาโดนะครับหน้าเป้าก็จะวางลูก้าโบเย่จะลงเล่นคู่กับเปเร่มิยานะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเกตาเฟ่วันนี้ก็ full team เช่นเดียวกันนะไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเลยนะครับเกตาเฟ่ครับภายใต้การคุมทีมของกิเก้ซันเชสฟอเรสนะครับวันนี้เกตาเฟ่จะมาในระบบ 3-5-2 แนวรับก็จะมีมิโตวิชจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนครับก็จะมีมิย่ามักซิโมวิชแล้วก็ชาอาเรนานะครับส่วนคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นเอเนสอูไนจะลงเล่นคู่กับโบคามาโยเลานะครับซึ่งคู่นี้ครับถ้าเทียบภาพรวมต่างๆนะต้องยอมรับเลยว่าคู่นี้ ผีเน่ากับโลงผุดีๆนี่เองครับเนื่องจากฟอร์มการเล่นและก็ผลงานเนี่ยคาดหวังอะไรไม่ได้เลยนะครับฉะนั้นครับคู่นี้ถ้าจะเลือกทีมเชียร์นะจากเรทที่เปิดมาเป็นราคาเสมอส่วนตัวผมยังชอบฝั่งเกตาเฟ่มากกว่าด้วยฤดูกาลนี้ครับเอลเช่ลงเล่นไปแล้ว11 นัดยังไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะแต่ว่าเกตาเฟ่นะครับ11 นัดเนี่ยก็ยังมีชนะไปบ้างนะครับฉะนั้นเนี่ยที่เด็ดที่ขาดฝั่งเกตาเฟ่ผมมองว่าวันนี้จะหลากหลายมากกว่าซึ่งคู่นี้ครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่เกตาเฟ่ทีมเยือนนะฮะเชื่อว่าวันนี้เกตาเฟ่จะบุกมาเฉือนชนะได้โดยที่สกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่าเกตาเฟ่จะบุกมาเอาชนะเอลเช่ไปได้ด้วยสกอร์1-0ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 5 คู่เนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้ง 5 คู่ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับเวโรน่ากับโรม่านะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้คู่นี้ผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงที่ไลน์ท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code สแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้นะครับ คู่ที่2ครับมิดทิลแลนด์กับโอเดนเซ่ คู่นี้ครับภาพรวมต่างๆเนี่ยผลงานที่ผ่านมาถือว่าสูสีกันนะแต่กลับกลายว่าเป็นเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์ต่ออยู่ที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่โอเดนเซ่คาดว่าวันนี้โอเดนเซ่จะยันได้คู่ที่3ครับนอร์โคปิ้งกับเยอร์การ์เด้นคู่นี้ครับเรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างเยอร์การ์เด้นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกแต่ถ้าวัดกันเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับแน่นอนครับเยอร์การ์เด้นชั่วโมงนี้ดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เยอร์การ์เด้นคู่ที่4ครับมอนซ่ากับโบโลญญ่าคู่นี้ครับเรทเปิดมาเป็นมอนซ่าต่ออยู่ที่ราคาปอซึ่งคู่นี้ครับถ้าเทียบกันเรื่องของผลงานเนี่ยมอนซ่ายังดูดีกว่าเล็กน้อยนะคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่มอนซ่าคาดว่าจะเปิดบ้านเฉือนชนะได้คู่ที่5ครับเอลเช่กับเกตาเฟ่คู่นี้ครับเรทเปิดมาราคาเสมอนะครับภาพรวมต่างๆทั้ง2ทีมถือว่าผลงานหนักหนาเอาการพอสมควรเลยสำหรับทั้ง2ทีมนี้และคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่คาดว่าวันนี้เกตาเฟ่มีดีพอที่จะบุกมาเฉือนชนะออกไปได้ กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนก็อยากฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางที่ไลน์นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code สแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสิ่งก็ได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อดต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสวัสดีครับ